มาหาแม่น้ำใหญ่ได้เข้ามาได้เดือนนี้
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อสบายดีพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวอุบลอีสานหรือว่าต่างประเทศเนาะทุกๆประเทศเนาะมื้อนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีและสบายดี เนาะพี่น้องหลังจากไว้ลงคลิปมานี่ก็เป็นเวลา สองสาม มื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลงคลิปก็บ่ต้องมื้อก็ต้องวันเนาะพี่น้องเนาะยากเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิลงวัดคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ใส่ผ้า มื้อนี้บ่น้อยก็สิลงไปสูดรถเนาะพี่น้องเนาะรถน้ำเนาะเพราะว่าได้รถมาใหม่พี่น้องในรถก็เตรียมไว้เลยสิลงวัดเนาะพี่น้องให้ หลวงพ่อหรือว่าย่าเพิ่นสันเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ทำพิธีสูดรดน้ำเนาะพี่น้องเนาะประเพณีเนาะ เป็นจะได้กะไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสูดรดน้ำฝั่งลาวว่าเป็นจะได้ว่าคือกันบ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่น้อยก็สิลงไปสูดรดน้ำอันนี้ก็เพิ่นบอกมื้อวันจันทร์แหละพี่น้องเพราะว่าบ่น้อยก็สิลงไปมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะลงคลิปกัน <laughs> ไว้ลงมานี่ก็เป็นว่าละประมาณบางสี่มื้อเนาะพี่น้องสี่มื้อเต็มๆพี่น้องไว้ลงคลิปมานี่เนาะมื้อนี้ก็สิลงคลิปไปสู่รถน้ำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ไว้ลงคลิปมื้อนี้สองสามมื้อก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่กันให้การติดตามของหมอน้อยครับชมเนาะพี่น้องเนาะไปได้ก็ไปหับไปชมกันเลยพี่น้องก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปของหมอน้อยต่อๆไปเนาะพี่น้องไปจะได้ก็ ไปกันเลยพี่น้องสิลองสูตรรถน้ำมันนี่ก็ เตรียมเครื่องไว้อันนี้ก็เป็น <coughs> ใบใบย่อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นใบคูณพี่น้องมันเหี่ยมาทำ บ่พอก็สิเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเทียน ขาสอขาคิงคือเขาว่าเลยพี่น้องนี่ ใส่ตู้เย็นไว้แข็งพอดีเลยพี่น้อง น้ำอบน้ำหอมก็อยู่พี่ ล่างมาเมื่อเช้านี่พี่น้องนี่ มีน้ำหอมนำพี่น้อง เตรียมเครื่องพี่น้องหรือว่าเตรียมของเนาะ นี่พี่น้องแค่ก่อนเขาไหมเนาะ เขาว่าอิหยังก็ขาสอขาขี้คืออิหยังหมดเลย
แค่ครัวเราว่าไปเห็นแต่มากบมัน
อืม เครื่องที่สิสูตรเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้ก็มาฮอดวัดเป็นที่ห้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือวัดของบ้านบ่อน้อยเองเนาะพี่น้องวัดบ้านคำสว่างเนาะนี่ บริเวณรอบๆพี่น้อง ธาตุก็สิบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องพี่น้องนี่ นี่ก็เป็น ศาลาเนาะพี่น้องเนาะนี่ วัดของบ้านบ่อน้อย อันนี้ก็สิเป็นซิมพี่น้องเป็นหยังก็ห้องว่าซิมเป็นโบสถ์เนาะโบสถ์ใหญ่นี่พี่น้อง นี่ นี่ก็มองเพิ่นสิสูดรถพี่น้องนี่รถจอดอยู่นี่ นี่แหละพี่น้อง <laughs> บรรยากาศรอบๆวัดพี่น้อง นี่แหละ วัดบ้านคำสว่างเมืองไซบัวทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องอันนี้ก็เป็นต้นโพใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ พระตั้งแต่บ่น้อยเห็นไว้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวบ่น้อยใส่เบิ่งเนาะบ่น้อยเคยบวชได้พี่น้องบวชนั่นนี่ก็ เกือบขอสองปีอยู่บ้านของบ่น้อยเองบ่น้อยเฮ็ดพระนี่เห็นบ่นะ นี่นี่ นี่พระที่เฮ็ดไว้นะพี่น้องกับพญานาคเนาะ และพี่น้องบรรยากาศรอบๆวัด
เอามาอย่างนี้
จากแล้วเขาบอกให้ออกมา
โอ้
อย่างเจาะเราบอกให้ออกมา ที่จะได้สะเอามาแล้ว รอเป็นสันเขาแล้วก่อนเนาะเนาะ
เขาเธออยู่จนเข้านาทีตันตีอะไรโบ อาจจะเลยขาดเกินเรื่องสปากกระทังยังเต็มดีเต็มงามอยู่ตัวเมื่อทุกอย่างขอกระเตินสิทธิสิทธิวุฒกังนามโอโอ
เจ้าแล้วคงบอกว่าไม่กินเนาะเนาะ
ซื้อมาได้ออกมาแต่ปากนาคาตุเป็นแม่ได้ออกมาแต่ปากแม่แพ้เขาเธออยู่จนเข้านาคีตันตียาได้โบ
ใช่อ้ายบอก
เป็นอาจจะเลยขาดเกินบ้างสัพพะกะทังยังเต็มดีเต็มงามอยู่ตัวเมื่อทุกอย่างขอกระเตินสิทธิสิทธิวุฒกังนามโอโอ
เองมันบ่ใส่ใจเลย
ซึมสายออกมาได้เด้อเดนาคีทันตีในโบเป็นอาจจะเลยขาดเกินบ้างสัพพะกะทังยังเต็มดีเต็มงามอยู่ดังเก่าอาสังสนามาปาเดินดนเดือแผ่นเทาละเนเมนามาตอนสุวาภาสีอาริยังมีไตได้ดัดเดียวจงยกก็เก
อืมใช้เสือ
ใครอยากได้
ยงเป็นลำดัง
อืม
สีสุสีสุในมาพระผู้ดงร้อนมีนักมาตอนสุวาปะพระโสติตองของพระสังฆปัญจภวตา
นั่นไม่ต้องสมัครทำหน้า ไม่คือสมัครว่า โอ้โหห้าพี่สี่มั่วหามั่ว ไม่ต้องเช็ดงานมา
มา หาแม่น้ำเยได้เข้ามาได้เดือนได้จะแค่ไปตัวที่แม่คนไหนพอจะได้ดังคำมาคำปรารถนาเหตุว่าได้กินน้ำปลาสลุงสัพพะสัตตาสัพพะทุกขาสัพพะ
จะให้ให้ได้บักหน้า
อืมเขา
สัตตาสัพพะพยาสัพพะสัตตา สัพพะโรคาวินาศสันตุปังยา
แค่แบบหน้า
วายาสาลสะอุอาภาวะโอกัสสะโอกัสสะปัจจันดาสังฆานาราสกุณา
อืม อืม
สาภาภาตุแข็งยินแก่แต่เป็นอาติกรเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ทรงมาตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนยังบ่ทันโสยังบ่ทันเสียงยังบ่ทันเกี่ยงในของปกครองมาตั้งแต่ก่อนกับทั้งเทพยาทนและสุนาไปตนที่บริสุทธิ์
เรียกได้
เทพคำบุตรเทพปฏิราภะปฏิภะกระจายมาคุณได้เด้อเดนังโตเมสุรานังกับแก้วไก่ไหลเดือดลงก็แม่น้ำทั้งหลายทั้งทั้งเป็นทั้งตายก็โปรดได้พระสัพพัญญูว่าให้สมสมกับโมคตาหาอนุน
จ้ะ โอ้
ตนเป็นลูกศิษย์พระตถาคตาคือพระเปกโสสตุตุยาอุปุพุทธังสังฆสันติยาตุรัง
ระวังลูกเด้อ ตั้ม
ยังนามิสุวาเทระวิเศษจังมีสัตมาละดวงหลอกหอบคนดังตัวปะเดินคำไม่ขอฟังกันทั้งของกินกันทั้งตัวก็ไม่ออก
ลงไว้ ตั้มลงเรื่อยๆแหละตั้มลงเรื่อยๆ ตักเทียงแน่อ่ะ
วีรามันทาอุปัสสะอาจารย์จันนาสงสติทั้งแปดเกตุลาสยังกาสนะลาคุณพ่อแม่มาตโยในคันธาสันดาคามิมาตาการยาการแก่ผู้ใดทั้งมวลของคุณยาบนโลกเต่าบนโลกตา
อ่า แต่ผมว่าได้แต่อุ้มลูกอุ้มหลานนำ
โอ้ยาเดือดแต่หักสังแก้วมงคลคนทั้งได้เขาของน้ำเรามาขอกัน
หากโบแม่นได้ว่ามันจะเอาเหิงมันก็เอาทำ
มาตนบริสุทธิ์ เหนือดังน้ำนี้สายอยู่ข้างกิน
เออบ่มาเนาะ อืม นั่น โอ้ ร่วมเพิ่มร่วมโต๊ะเนาะมันบ่เบิด